ลัคนาสถิตมังกรประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนรอคอย หลายคนเบื่อ หลายคนเซ็งๆนะครับ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของตัวเองเดินถอยหลังนะครับ แต่เชื่อผมเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่รอคอยครับ รู้จักผมพูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาว...รู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ โดยที่ในเดือนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นครึ่งปีหลังเรียบร้อย ผมได้ทำดวงครึ่งปีหลังเอาไว้ให้แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดู ไปย้อนดูในช่อง YouTube ของผมได้นะครับ เรียกว่าครึ่งปีหลังนี้ก็มีดาวเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกันมากมาย แล้วก็มีหลายดวงที่มีคุณภาพที่ดี แล้วก็มีหลายดวงเช่นกันนะครับ ที่ส่งผลในทางที่ไม่ค่อยดีนะครับ ฉะนั้นหลาย ๆ ท่านนะครับ อย่าลืมไปติดตามคลิปดีๆในช่อง YouTube ของผมนะครับ ให้ต่อเนื่องนะครับ มีหลายคนถามเข้ามามากเลยเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด ผมเคยได้ถ่ายไว้ให้แล้วนะครับ ในคลิปเดือนมิถุนายน ท่านลองไปย้อนดู ผมบอกไว้ว่าตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนาไปเนี่ยครับ มันจะค่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆ เพราะเป็นวันที่ ดาวพระอังคารกับพระเสาร์เล็งกันนะครับ ส่งกำลังกันมากที่สุด จะมีความวุ่นวายหลายเรื่องทีเดียวนะครับ วุ่นวายทั้งการเมืองวุ่นวายทั้งโรคระบาด วุ่นวายทั้งเรื่องของภัยพิบัตินะครับ ก็มีข่าวกันมากมายและเรื่องน้ำท่วม เรื่องน้ำป่าไหลหลากนะครับเนี่ยอันเนี้ยในเรื่องของโหราศาสตร์เราก็สามารถทำนายได้นะครับ ฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนี้เนี่ยนะครับ ก็จะยังมีปัญหาในเรื่องของโควิด แล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของวัคซีนนะครับ คือยังมีความไม่พอใช้ ยังมีความกังวลใจนะครับ ต้องรอหลังวันที่ 17 สิงหาเป็นต้นไป ถึงจะมีความชัดเจนในเรื่องของวัคซีนต่างๆนะครับ และช่วงกลางเดือนกรกฎานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีความวุ่นวายใจบางเรื่อง แม้กระทั่งดวงเมืองนะครับ เนื่องจากดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศีเข้ามาตรงกับพระเสาร์เลยนะครับ และมีพระอังคารอยู่ร่วมด้วย ช่วงนี้นะครับจะมีความวุ่นวายนะมีความวุ่นวายใจโดยเฉพาะชนชั้นปกครองนะครับ รวมไปถึงผู้บริหารด้วยคำว่าชนชั้นปกครองที่ผมพูดถึง เช่น เรามีลูกน้องเราเป็นหัวหน้างานนะสิ่งเหล่านี้จะถูกท้าทายอำนาจชนชั้นปกครองนะครับ จะทำให้เกิดความวุ่นวายเนื่องจากว่าพอพระอาทิตย์ย้ายเข้ามามีพระอังคารอยู่ด้วย มีพระเสาร์อยู่ด้วย เป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ แล้วมีดาวมฤตยูอยู่ตรงกลาง 90 องศา โอ้โห มันจะพีคนะครับ มันจะวุ่นวายหนัก โดยเฉพาะที่เป็นการท้าทายอำนาจ เป็นการ สอบถามในถึงสิ่งว่าสิ่งที่ให้ทำแต่ชนชั้นปกครองไม่ทำซะเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นหัวหน้างาน เราห้ามลูกน้องมาสาย แต่หัวหน้างานมาสายซะเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการท้าทายให้พิสูจน์นะครับ ชนชั้นปกครองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ เป็นลักษณะนี้ แต่ในความวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ยังมีความโชคดีอยู่ ยังมีดาวที่ส่งกำลังมีคุณภาพทางบวกนะครับ ฉะนั้นดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ ลัคนาสถิตมังกรประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ ดาวประจำตัวชาวลัคนาสถิตมังกรก็คือดาวพระเสาร์นะครับ ตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงอยู่ในเรือนตนเองนะครับ แต่มีนิดหนึ่งก็คือดาวพระเสาร์เดินถอยหลังอยู่พักองศานะครับ จะเดินหน้าอีกทีหนึ่งคือ 29 กันยา แต่ท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ คือมีดาวอื่นๆนะครับ ส่งกำลังสนับสนุน มีดาวที่มีคุณภาพเนี่ยมาสนับสนุนดวงชะตา ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนรอคอย หลายคนเบื่อ หลายคนเซ็งๆนะครับ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของตัวเองเดินถอยหลังนะครับ แต่เชื่อผมเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่รอคอยครับ การเงินนะครับ ชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ยเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นประธานสุภเคราะห์เลยนะครับ แต่ตอนนี้ประธานสุภเคราะห์เดินถอยหลังอีกแล้วเหมือนกันนะฮะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวล คือหลายคนคงได้มีเหตุแห่งการใช้จ่าย ใช้ไปเยอะพอสมควรแล้ว และก็มีความกังวลเรื่องการเงิน อยากได้แหล่งทุน อยากได้การเงินนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยอาจจะต้องใช้จ่ายอะไรไปพอสมควรแล้วนะครับ มีความกังวล มีข่าวดีนะครับ ชาวลัคนาสถิตมังกรท่านจะมีโชคนะ มีโชคมีลาภ มีโชคก้อนใหญ่ด้วย และจะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะครับ จากการที่รอคอยเม็ดเงิน หรือบางท่านไปกู้ไว้นะครับ รอคำตอบอยู่ คำตอบจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ ไปในทิศทางที่ดีบวกด้วยนะครับ ฉะนั้นใครไปรีไฟแนนซ์บ้าน ใครไปรีไฟแนนซ์รถยนต์ ใครรอเงิน ท่านจะได้สำเร็จสมปรารถนาในเดือนนี้ครับ การลงทุนนะครับชาวลัคนาสถิตมังกรใครที่อยากลงทุนนะครับผมให้เน้นการลงทุนในระยะยาวนะครับและให้ซื้อเก็บนะครับในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับกลุ่มหมุนเวียนนะครับ การต่างประเทศต่างๆจะช่วยเกื้อกูลได้ดีมากนะครับส่วนคริปโตเคอเรนซีนะครับจะต้องลงทุนระยะสั้นนะครับอันนี้อย่าจำสลับกันนะ ลงทุนในหุ้นยาวนะครับแต่คริปโตให้ลงแบบสั้นนะครับอย่าถือไว้นานซื้อเช้าขายเที่ยงอย่างนี้เลยนะครับซื้อเช้าขายเย็นอย่างนี้นะครับนั่นคือ ถ้าเป็นคริปโตเคอเรนซีให้เน้นสั้นนะครับแล้วก็ ให้ช้อนซื้อเก็บเอาไว้สั้นๆนะอย่าเก็บยาว เลือกลงทุนในกลุ่มตะวันออกนะครับตะวันออกเฉียงเหนือหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะสามารถทำกำไรได้ดีครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
การงานนะครับชาวลัคนาสถิตมังกรการงานเนี่ยเดือนนี้จะเน้นการได้รับความช่วยเหลือนะอย่าลุยเองอย่าทำเดี่ยวนะไม่ว่ามีโปรเจกต์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ ต้องให้บริวารช่วยจะเป็นเพื่อนจะเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้าเป็นใครก็ตามอย่าลุยเดี่ยวนะครับเราต้องอาศัยนะครับบริวารเข้ามาช่วยเกื้อกูลและจะทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ให้เน้นนะครับใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุงงานใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยโดยเฉพาะออนไลน์นะครับจะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นและประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่เนี่ยนะครับผมอยากให้อย่าลื้อเรื่องเก่ามาคุยกันบางคนเวลาหงุดหงิดหรือบางทีอยากจะให้คนสนใจอยากให้แฟนเราสนใจชอบเอาเรื่องนั้นมาคุยถามว่าเธอรักฉันไหมเธออย่างนี้อย่างนั้นไปขุดเรื่องเก่าก็ทะเลาะกันนะครับเดือนนี้ระมัดระวังอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดมันจะทะเลาะกันส่วนคนไม่มีคู่เนี่ยนะครับท่านมีโอกาสพบเจอคนถูกใจจากการเดินทางจากปฏิสัมพันธ์ในการทำงานนะครับถ้าถูกใจแล้วก็ค่อยๆคุยกันไปอย่าไปถามเรื่องเก่าเหมือนกันนะครับอย่าไปถามเอาแฟนเก่าเธอเป็นยังไงเธอเคยคบกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจพัฒนาความสัมพันธ์ของเราไปนะครับแบบนี้จะดีกว่า ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao สุขภาพนะครับในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาสถิตมังกรให้ระมัดระวังโรคเก่า สิ่งที่เคยเป็นนะครับเราเคยเป็นอะไรมาหมอให้ดูแลยังไงนะครับควบคุมการกินยังไงอะไรต่างๆนะต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีโรคเก่ากำเริบขึ้นมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่มาทุกคนนะครับเพราะอันนี้มันเป็นดาวจรนะครับมันยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดเพียงแค่ว่าเป็นเรื่องของแนวโน้มนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับผมอยากให้ชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ยนะครับ ไปทำบุญหล่อเทียนพรรษาถวายเทียนถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตาตัวเองนะครับให้สว่างไสวเลยแล้วฝึกอุทิศบุญแบบ358นะครับตรงนี้จะทำให้ได้อานิสงส์มากนะครับและส่งกำลังให้ในเดือนนี้อย่างดีทีเดียวและอุทิศบุญ358มันทำให้ชำนาญนะครับแล้วใครที่ไม่เข้าใจว่า358คืออะไรไปดูในช่อง YouTube ของผมนะครับหมวด playlist ธรรมะธรรมนิมิต EP ที่8นะครับทำแล้วก็ฝึกฝนกันนะครับท่านก็จะได้ส่งบุญอุทิศบุญได้ถูกต้องนะครับ เลขมงคลนะครับผมเตรียมไว้ให้สำหรับความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับใครที่ชอบเรื่องโชคลาภอยากเสี่ยงโชคผมแนะนำให้ไปดูรายการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะในช่อง YouTube ของผมนะครับท่านเข้าที่ช่อง YouTube กดที่ playlist นะครับหมวดโชคก็จะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวลงวงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับเปิดเลขฝันให้โชคอะไรพวกนี้ถ้าชอบเสี่ยงโชคท่านไปดูตรงนั้นนะครับแต่เลขที่ผมให้ตรงนี้ก็ ใครอยากใช้ก็นำไปใช้ก็ได้ mix and match เอานะครับตัวเลขนะครับ14756 สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับและได้ให้คำติชมต่างๆนะครับพวกเรานะครับทีมงานของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับให้รายการของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตาม คำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับรวมไปถึงท่านที่อยากพูดคุยกับผมนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่กลุ่ม Line Square เผื่อใครสนใจ อยากจะสอบถามการเดินทางไปถ้ำบัวแดง จะสอบถามเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ผมสามารถให้ความรู้และถ่ายทอดให้ได้ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดที่ลิงก์และเข้าไปได้เลย แล้วก็ใส่หน้าตัวเองไปพูดคุยกันนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะชมรายการต่างๆนะครับ ผมแนะนำรายการในช่องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านเข้ามาแล้วไปกดที่ปุ่ม playlist นะครับ แล้วก็เลือกหมวดที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดดวงนะครับ ก็จะมีดวงรายเดือน ดวงรายสัปดาห์นะครับ ดวงดีเกรด A ประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ท่านดูได้ ใครที่สนใจเรื่องโชคลาภนะครับ มันก็จะมีหมวดโชคลาภนะครับ ก็มีรายการวิเคราะห์ดวงดาว รายการวงล้อเสี่ยงทาย รายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับ หรือใครที่อยากคุยเรื่องธรรมะ ก็จะมีหมวดธรรมะธรรมนิมิตอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ผมสอนเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย และในท้ายคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถกดปุ่มวงกลมนะครับที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับ กดติดตามที่ตรงนี้ได้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ